มันตัวใหญ่ไปนะวาวา
ไม่เจ้าหนูชอบตัวนี้เขาเป็นขา princess แล้วเขาก็สวย
หรอ อื
นี่ก็วินแล้วอันนี้ก็เป็นขาแต่ว่าอันนี้ขาในเตียงเขาเป็นแบบยืดยืด
ม อืมแต่ตัวเขามันใหญ่ไปหรือเปล่า
ไม่เดี๋ยวตัวอีกตัวหนึ่งเขาอยู่ข้างในสวยแต่ว่าหนูชอบ
หรอมันไม่สวยมันใหญ่ไป
แต่ว่าอันนี้แต่ไว้เขาหน้าเข้าใจหนูไหม
เหรอคะอืม
ใช่หนูชอบมันสวยแต่ว่าต้นหินอิฐน่ะเขาจะอยู่ตรงนี้จะได้น่ะ
เอ้ย อ่ะงั้นตกแต่งก้อนหินต่อค่ะ
ตามชอบ เข้าใจไหมมามีอันนั้นมันต้องอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วต้นอีกต้นนึงจะอยู่ตรงนี้จะได้
อ๋ออ่ะตามหนูอะค่ะเป็นงานของหนู
แค่นี้
เหรอ
ใช่
อืมเดี๋ยวนะเห็นอะไรแวบๆอะค่ะอยู่ในถังอ้าวแล้วหนูเอา butterfly ไปติดอะไรทำไมในถังนะเนี่ยมันไม่เห็นนะ
หนูชอบแล้วหนูจะเอาอัน princess butterfly อยู่นี่
แล้วมันจะเห็นเหรอคะตัวที่อยู่ในถังอะค่ะ
เห็น
ไหนตรงเหรอมันทื่อนะ อืมตรงเหรอแต่มันไม่ว่ามันเอียงสวยกว่าไหมเนี่ย นะ
ไม่
เหรอไม่แต่มันไม่ว่าให้มันเอียงอะ
ไม่
<laughs> ไม่ยอมไม่ยอม
เขากำลังเดิน
อ๋ออ่ะโอเคค่ะ